สวัสดีนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะตำส้มตำนะคะ สิตำบักหุ่งจ้า ตำบักหุ่งสองครก ครกหนึ่ง บ่ใส่พริก อีกครกหนึ่งใส่พริก กินกับอันไก่อบ ไก่อบกำลัง กำลังเอาใส่ไมโครเวฟ เมื่อกี้ได้ยินเสียงบ่ ติ้ง มันเสร็จแล้ว มันอบเสร็จแล้ว มันอุ่นเสร็จแล้ว โอ้ย จะมันเว้าบ่ถูก เดี๋ยวเรามาตำส้มตำกันเลยนะคะ ครกนี้ก็จะเป็นครกที่ไม่ใส่พริกนะคะ กระเทียมใส่แล้ว วันนี้ก็เอา ถั่วใส่ค่ะ ถั่วลิสง อันนี้จะเป็นตำไทย ตำไทยไม่ใส่พริกและไม่ใส่กุ้งนะคะ ไม่ใส่กุ้งแห้งค่ะ เพราะว่ามันแพง บรรยากาศแสงธรรมชาตินะคะ ข้างนอกแดดจ้าจ้า ตำ ไอ้ ถั่วลิสงใส่ก่อนเพราะว่ามันแข็ง แล้วก็ใส่ผงนัวนะคะ เมื่อวานก็ตำวันนี้ก็ตำค่ะ ตำจนกว่ามะละกอจะหมดนะคะ ใส่น้ำตาลทรายไปเลย ตำไทยมันต้อง มันต้องหวานนิดนึง สามี กินเองค่ะ กิน กินแบบไม่ใส่พริก เพราะนางกินพริกไม่ได้นะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บ ให้หวานหน่อยมันจะเข้ากัน ให้มันแซ่บๆนัวๆตำจนช่ำชองแล้วค่ะ ตำบ่อยเพราะว่า คุณสามีชอบรับประทานส้มตำนะคะ เป็นคนจีนแต่ ช่วงนี้มาอยู่กับอีฉัน อีฉันเป็นคนอีสานนะคะ นางก็เลยติดส้มตำค่ะ ใส่น้ำปลา อันนี้มันจะออกเค็ม พอแล้ว ใส่บะขามเปียก ตามด้วยมะขามเปียกด้วยค่ะ โอ้ย มะนาว มะนาว มะนาวซื้อมาจากแมคโครหน่วยบักง่ายหนึ่ง มะนาวไม่มีเมล็ดนะคะ โอ้ ใส่หลายสมหลาย ใส่พอดี สมพอดี มันต้องสามรสเนาะ อันส้มตำไทยเนี่ย เปรี้ยว เค็มพอดีแล้วก็หวาน รสชาติคนไทย จะกินแบบนี้นะคะ ใส่บะเขือเทศ โอ้ย บดสักหน่อย ตำบ่ยากดอก ชิมซะหน่อยนะคะ ขอชิมรสชาติก่อนว่าเป็นยังไงนะคะ เปรี้ยวปากไหมคะเพื่อนๆ โอเคเลย เอาบักฮงใส่เลยค่ะ มั่นใจมากว่าอร่อย ฟังเสียงขูดครก มาเด้อค่ะกินตำบักหุ่งนำกัน กินกับไก่อบจ้า เอาไก่อบคือแหล่แท้เขาเจ้ามาเขาเจ้าอบมาเด้อ เราบ่ได้อบเองได มาเด้อจ้ากินข้าวนำกัน